สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมค่ะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ สาม ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่หายากนะคะ มาแนะนำให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะคะ บอกเลยว่าใครที่เป็นสายของรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะของ Xpander วันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะลูกค้ามีคันเดียวในเพชรยนต์ด้วยนะคะ ได้สีดำเดิมแท้โรงงาน ที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อย ราคาตอนนี้นะคะยังไม่ออกนะคะลูกค้า แต่ใครสนใจนะคะ อยากได้ Xpander คันนี้นะคะลูกค้า โทรสายด่วนเข้ามาหามินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลย คันนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะลูกค้ายังไม่ได้เก็บงานแต่อย่างใดเพิ่งมาจอดนะคะ ที่เพชรยนต์เลยสดๆร้อนๆมิ้นพาไปชมนะคะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะได้ชุดแต่งรอบคันนะคะได้ชุดแต่งมารอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดีไซน์กระจังด้านหน้านะคะ ที่ลูกค้านะคะเดิมติดตั้งหรือว่าแต่งมาให้นะคะ เป็นตัวสติกเกอร์นะคะ ด้านหน้าเป็นตัว Xpander แบบนี้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ด้านหน้านะคะ เป็นเป็นดีไซน์เฉพาะรุ่นเฉพาะตัวของตัว Xpander นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ที่เป็นตัว Sport Rider แบบนี้ด้วยนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าสวยมากนะคะลูกค้ากระจังด้านหน้าดีไซน์มาเป็นทรงสปอร์ตเลยนะคะคันนี้ราคาณตอนนี้ยังไม่ออกแต่บอกก่อนว่าได้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์ประมาณ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ นี่คือรถที่เข้าใหม่นะคะลูกค้ายังไม่ได้ปรับรับการปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ ตัวล้อแม็กได้เป็นสี two-tone ปัดเงาแบบนี้นะคะยางมากับตัวรถนะคะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของ กระจกนะคะปรับไฟฟ้ามาให้นะคะลูกค้ามาพร้อมกับสัญญาณเตือนด้านข้างด้วยนะคะ ที่เปิดประตูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวลูกค้าเนี่ยติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดแล้วก็ที่รองมือจับเป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ที่สำคัญสเกิร์ตนะคะ สีดำแดงด้านข้างนะคะ รอบคันเลยนะคะลูกค้าใครอยากดูข้อมูลหรือรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะคะลูกค้าสามารถนัดหมายหรือโทรหามินได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ลูกค้าที่เป็นเครื่องยนต์ขนาดกลางๆนะคะ ออปชั่นดีนะคะ ระบบ safety ความปลอดภัยจัดมาให้เต็ม หน้าจอกล้องถอยหลังนะคะ ลูกค้าเป็นระบบแบบสัมผัสเป็น Android หมดเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ จะได้เป็นสีดำตัดด้วยคอนโซลที่เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะคะ ก็จะมีในส่วนของเป็นเหมือนอ่าโครเมียมด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบรกมือออโต้นะคะ มาพร้อมกับออโต้เบรกโฮด้วยนะคะ ระบบแอร์เป็นออโต้มีที่ชาร์จอ่าบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะลูกค้า เบาะหนังสีดำ เดินด้ายตะเข็บด้วยสีเงินนะคะและตัวนี้นะคะนี่คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามานะคะรอเก็บงานรอปรับสภาพให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับใครที่อยากได้รถสวยเดิมแท้นะคะโรงงานลูกค้าสามารถโทรเข้ามาได้นะคันนี้นะคะมีอยู่หนึ่งเดียวนะคะที่เพชรยนต์นะคะตอนนี้มิ้นมาอัปเดตให้ดูก่อนเนื่องจากว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้รับการปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะลูกค้าก็เป็นเบาะหนังสีดำสภาพเบาะคือตึงๆฟูๆนะคะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะลูกค้าให้เห็นโครงสร้างของตัวรถที่เพิ่งเข้ามานะคะสดๆร้อนๆแอร์หลังแยกส่วนมาให้นะคะแล้วก็สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะคะปรับระดับระดับความเย็นได้เลยตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะรองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลย มาดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะคะด้านท้ายของตัวรถก็มาพร้อมกับชุดแต่งท่อคู่ด้านหลังนะคะ กันชนหลังนะคะแล้วก็ในส่วนของกล้องถอยหลังนะคะมีมาให้ตัวนี้นะคะ Xpander หนึ่งจุดห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะในส่วนของด้านบนนะคะก็จะมีในส่วนของเป็นครีบฉลามแบบ shark fin นะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะ เบรกไฟเบรกดวงที่สามก็จะเป็นสีอ่าเป็นเป็นเป็น แอล อี ดี นะคะลูกค้ามาพร้อมกันที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยนะคะไฟ แอล อี ดี มาให้นะคะเดี๋ยวมิ้นพาไปชมนะคะในส่วนของด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะลูกค้ามาพร้อมกับเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะแล้วก็ลูกค้าเดิมเนี่ย ติดตั้งนะคะในส่วนของพรมหนังนะคะไดมอนด์สีดำแดงแบบนี้มาให้รอบคันเลยนะคะ full option มาให้นะคะลูกค้าได้แบบนี้ไปเลยนะคะแล้วก็ในส่วนมีที่พักแขนนะคะตรงกลางในฝั่งผู้โดยสารนะคะตรงกลางด้วยนะคะคันนี้สวยงามมากลูกค้าเลขไมล์น้อยนะคะเดี๋ยวเก็บงานนะคะทำความสะอาดนี่คือถือว่าลูกค้าได้รถสภาพป้ายแดงเลยนะไมล์น้อยนะคะไมล์แท้และที่สำคัญคันนี้นะคะลูกค้าสังเกตได้นะคะไม่มีชนมีขูดมาเลยนะคะให้ลูกค้าได้เห็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะสภาพคือสภาพสวยนะคะเดิมแท้โรงงานนะคะที่สำคัญมีการตรวจรถให้นะคะลูกค้าจากเพชรยนต์นะคะมีใบเซอร์การันตีให้ลูกค้านะคะมั่นใจได้ว่าออกรถที่เพชรยนต์ลูกค้าไม่ได้รถที่ชนหนักพลิกคว่ำหรือกับสีกอไม้มาแน่นอนนะคะมีใบเซอร์ให้ลูกค้าทุกคันนะคะคันนี้นะคะเดี๋ยวรอ คิว ซี นะคะเดี๋ยวรอราคาออกอย่างเป็นทางการนะคะแต่แจ้งไว้ก่อนว่าลูกค้าได้รถที่คุ้มค่าแน่นอนนะคะได้รถปีใหม่ๆสภาพสวยนะคะสภาพเดิมแท้โรงงานเลยที่สำคัญของแถมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะคะไปให้นะคะทั้งในส่วนของพรมกระดุมนะคะหรือว่าในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นระบบในลักษณะที่เป็นระบบ push start นะคะแล้วก็มี ระบบ Push Control มาให้นะคะ สามารถที่จะฟังนะคะ หรือว่ารับสายวางสายได้ที่หน้าจอพวงมาลัยเลยนะคะ ระบบ safety ความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iStop หรือว่าระบบป้องกันการลื่นไถลมีมาให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเบาะจะยังเป็นปรับแบบ manual อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ เป็นระบบ central lock มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหนังด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของ หุ้มด้วยหนังสีดำนั่นเอง คันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ทิ้งรายละเอียดไว้ให้มินได้เลยนะคะ หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะ นัดหมายดูรถตัวจริงได้นะคะ หรือ ลูกค้าที่สนใจจบสดนะคะ เดี๋ยวแจ้งราคาให้หรือลูกค้าอยากจะเข้ามาทดลองขับที่บริษัทเพชรยนต์ลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามิ้นจะพาไปชมรถรุ่นไหนที่เข้ามานะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะคะ ที่มิ้นแนะนำรถเข้ามาให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ